สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง mantations นั่นเองนะครับผมนะ วันนี้กลับมาอีกครั้งกับรูปแบบของ gunpla นะครับผมนะต่อจาก Unicorn Phenex ร่าง Unicorn Mode นั่นเองนะครับผมนะ แต่ว่าตัวนี้จะมาอยู่มา อยู่ด้วยกันกับ Phenex เช่นเดียวกันครับ แต่ว่าแต่ว่าเป็นร่างของ Destroy Mode นั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งเป็นร่างที่ แผ่ออกมาแล้วครับผมนะ ตอนแรกผม การหาของไม่ได้แหละ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีร้านเก็บเอาไว้แล้วครับ เพราะว่า ผมไม่ค่อยเห็นใน ในการขายต่างๆนั่นแหละฝากผมจะหาไม่ได้ก็ ก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับผมนะ อันนี้ผมได้มาจาก การประกาศหานะครับผมนะ การประกาศตามหาในเว็บเพจนะครับผมนะ บางคนอาจจะเห็นว่ามีคนประกาศตามหาตัวนี้อยู่นะครับ Phenex นะครับผมนะ นั่นคือผมเองนะครับผมนะ ได้ในราคาเออปกติครับ พันเจ็ดร้อย นะครับ ถือว่าเป็นราคาปกตินะครับผมราคาไม่แพงไปมากกว่านี้ละ ราคาปกตินะครับผมเป็นเป็นราคาปกติ ที่หามาได้เนาะก็ถือว่าโอเค ดีกว่า เจอราคาที่มัน สองพัน กว่าอะไรประมาณเนี้ยครับ กลัวราคากลัวคนขายมันจะดึงราคาไป ไปมากกว่านี้อะเนาะ ก็เลยโอเค พันเจ็ดร้อย ก็ซื้อมาเลยนะครับ อันนี้ผมเป็นนัดเป็นนัดรับเองนะครับผมนะ ใครอยากได้ก็ลองไปสอบก็ลองประกาศตามหาดูได้ครับว่า มีใครยังขายอะไรไหมอยู่นะครับผมนะ แล้วก็ผมไปตามหาซื้อของ ตัวของ นานาทีฟใช่ไหมนานาทีฟนานาสักอย่างเนี่ยครับ เป็นภาค Unicorn เหมือนกันเนาะ เป็นตัวพระเอกก็ว่าได้นะครับผมนะ นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวรอจบตัวนี้ก่อนแล้วค่อยมา รีวิวอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับผมนะ แล้วว่าเรามามารีวิวตัวนี้ก่อนนะครับผมนะ ตัวนี้เป็นซีรีส์ของภาค Unicorn นะครับผมนะ เป็นซีรีส์ของภาค Unicorn นะครับ NT นั่นเองนะ ใครยังไม่ดูไปหาดูได้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ ตามอินเทอร์เน็ตน่าน่าน่าจะมีให้ดูแล้วครับตั้งนานแล้วซับไทยนะไม่มีภาคไทยนะซับไทยนะครับผมนะ โอเค ตัวนี้เป็น gold coating นะครับ ไม่ใช่สีทองแบบจืดๆนะแต่เป็นสีเงาเหมือนตัวก่อนหน้านี้เลยนะครับผมนะ กล่องมันจะเงาเงานะครับ กล่องมันจะแบบสีมันทองมันจะดูแบบ วิ้งวังอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวธรรมดา สีจะทองจะเป็นสีทองธรรมดาเลยครับ จะไม่เงาแบบอะไรเพิ่มพวกนี้นะครับผมนะ ราคาอาจจะถูกหน่อยประมาณ ผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณพันสี่หรือพันห้าเนี่ยแหละ ผมคิดว่าน่าราคาอยู่ประมาณนี้แต่ถ้าเป็น gold coating ก็ อัพมันแค่สองสามร้อยครับซื้อ gold coating เลยดีกว่าถ้าหาได้นะหาได้นะครับผมนะ โอเคนะครับตัวนี้เป็น HG นะเดี๋ยวผมเคยบอกไปว่า เอ็ม จี กับ อาร์ จี นั้นซื้อไม่ไหวจริงๆนะ ราคามันค่อนข้างจะสูงมากๆเลยนะครับผมนะ โอเค ตรงนี้โอเคผมขออนุญาตโฟกัสหน่อย อ่านี่หน้าหน้าหน้าหลังมันนะครับเวลาเปลี่ยนโหมดเป็น Destroy Mode เนาะ อันนี้จะจะไม่สามารถเปลี่ยนเป็น Unicorn Mode ได้นะครับ HG จะเป็นร่างของร่างใดร่างหนึ่งเลยนะครับผมนะผมถึงมีสองกล่องอะเนาะ อันนี้เป็นร่าง Destroy Mode เป็นร่างกลางเฟรม Psycho Frame แล้วนะครับ Psycho Frame จะเป็นสีฟ้านะ ตัวจะเป็นสีทองนะครับ ผมเรียกถูกป่ะไม่แน่ใจนะต้องขอถ้าผมเรียกผิดเอ้ยถ้าถ้าผมเรียกผิดต้องขออภัยด้วยนะครับว่า เรียกว่าอะไรตัวนี้จะแถม beam rifle มาให้นะครับปืนนะให้ นะครับผมนะตัวก่อนหน้านั้นเอ่อ Unicorn Mode จะแถม beam bazooka อันนี้เป็น beam rifle นะครับผมนะ ซึ่งในหนังมันก็ไม่ได้ใช้หรอกครับผมนะในหนังในหนังมันก็ไม่ได้ใช้หรอกครับ นี่ครับเป็นรูปหน้าปกของหนังเนาะนี่เป็นอย่างนี้เลย นะครับลองไปหาดูได้นะ โอเค โอเคนี่เนาะนี่จะแถมโล่สมัยสองอันนะครับแล้วก็ปืน หนึ่งกระบอกนะครับผมนะ ประมาณนี้นะประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยวดูในกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างขออนุญาต ช่วย สักครู่นะครับ โอเคมาถึงก็ มาดูกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้เป็นแผงไซโคเฟรมสีฟ้านะครับเป็นแผงสีฟ้านะ นะครับผมนะแล้วก็ต่อนี้ผม อันนี้น่าจะเป็นแผงซ้ำเหมือนเจ้าตัวของ Unicorn Mode นะครับอันนี้ สีน้ำเงินน่าจะเหมือนกันเลย นะครับผมนะ น่าจะเหมือนกันเลยน่าจะน่าจะไม่มีอะไรแตกต่างนะครับผมนะ โอเคเนาะ โอเคขออนุญาตข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ ต่อมาเป็นอุ้ย สีโกนะครับ gold coating นะ โล่ อันนี้น่าจะเป็นแผงซ้ำครับ ตัว H น่าจะเป็นแผงซ้ำเหมือนกันนะ ส่วนตรงหน้าอกนี่ตอนนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นแผงซ้ำไหมนะ แต่คิดว่าไม่น่าจะใช่แผงซ้ำครับ คิดว่าไม่น่าจะใช่แผงซ้ำนะฮะ ผมคิดนะ นะครับคิดว่าไม่ใช่แผงซ้ำครับผมนะ อาจจะมีซ้ำแค่บางชิ้นส่วนเท่านั้นเองนะครับผมนะ นะครับผมนะโอเค ต่อมามันจะมีแผงอันนี้ให้ครับนี่ เป็นแผงหลังนะ ซึ่งมันให้มาซึ่งมันให้มาด้วยกันสองอันนะซึ่งผมก็งงกันว่าทำไมให้มาสองอันนะครับผมนะ เขาไม่ได้อะไรครับผมนะ อันนี้เนาะ ต่อมาเป็นสีโกเช่นเดียวกันครับ อันนี้ไม่น่าไม่น่าใช่แผงซ้ำครับผม อืมสวยงามแล้วก็โล่ด้านหลังนะครับ โล่เป็นชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่เช่นเดียวกันนะ ชิ้นใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ สีนี้สีทองนะผมก็แต้มๆเหมือนเดิมครับผมนะ นะครับส่วนใครยังไม่รู้เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้แล้วกันเนาะว่าผมใช้ใช้แต้มนะครับผมนะ อันนี้เป็นแผงซ้ำ เป็นแผงซ้ำแผงซ้ำเหมือนเมื่อกี้นะครับผมนะขอข้ามเลยแล้วกันนะครับ ต่อมาเป็นแผงสุดท้ายแล้วธงสุดท้ายมากกว่า อันนี้เป็นปืนนะเป็นแผงใหม่เลยแล้วก็ไซโคเฟนสีฟ้านะครับผมนะ อันใหญ่เลยนะครับผมนะ โอเคต่อมามาดูสุดท้ายนะครับก็คือ คู่มือนะครับคู่มือ นี่นะครับคู่มือของ Unicorn Phenex นะครับผม Phenex อยากโฟกัสหน่อย อ่า นี่นะครับ Phenex ตัวนี้ ให้ดูคร่าวๆเนาะประมาณนี้นะ สีเดี๋ยวผมทำเป็นสีดำด้านครับสีดำ เมทัลลิกนั้นผมไม่เอาละ นะครับผมนะเดี๋ยวผมทำเป็นสีดำด้านนะครับผม อันนี้ด้านด้านด้านหลังคร่าวๆเนาะประมาณนี้ครับผมนะ โอเคเดี๋ยวยังไงมาดูข้อเดี๋ยวยังไง ผมอธิบายข้อดีข้อเสียตอนประกอบเสร็จแล้วกันนะครับว่ามันแตกต่างจากตัวเก่ามากอะไรไหมอะไรข้อต่อ การละเอียดต่างๆมากอะไรไหมนะครับผมเดี๋ยวยังไงเราติดตามชมได้แล้วกันเนาะ โอเคผมแล้วเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวนะครับเสือกลับมาเด้อ โอเคครับผมกลับมาแล้วนะครับผมนะ เอ่อพอดีผมบอกเลยว่าพอดีว่าตอนนี้ช่วงนี้ฝนตกบ่อยเลยทำสีไม่ค่อยได้นะผมผมเลยตัดสินใจไม่ทำสีนะครับผมนะ ก็เลยต่อแบบดิบๆเลย มันก็ดูสวยนะครับผมนะมันดูสวยเลยแหละ แค่ต่อดิบมันก็สวยแหละตัวเนี้ย Phenex นะครับนะ โอเคตัวนี้เป็น Phenex ร่างของ Destroy Mode นะครับผมนะซึ่งเป็นการใส่โครงสร้างกลางพวก ส่วนโล่ชุดเกราะต่างๆกางให้มันเห็นไซโคเฟรมด้านในนะครับผมนะซึ่งซึ่งเป็นซึ่งจะเป็นสีฟ้านะครับต่างจากตัวเก่าตัวเก่าจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับผมนะจะเป็นร่าง Unicorn Mode แบบธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ นี่ผมขออนุญาตเรียกให้ดูแต่บนลงล่างเลย นะครับผม โอเคเนาะ นี่นะครับผมนะข้างข้างล่างเปิดหมดนะครับโล่ก็เปิดแขนขา เอวลำตัวเปิดหมดเลยนะครับผมนะโดยรวมประมาณนี้เนาะ นี่ครับผมนะ เอ่อดูยากลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าแสงสีทองด้วยอะไรด้วยนะครับผมต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะ โอเค ตัวของ part โล่นั้น จะไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็เหมือนตัว part โล่ของยูนิ Unicorn Mode เลย จะเป็นการปิดตายเลยครับเป็นเป็นเป็นการแบบแบบประกอบปิดตายเลย ตัว part โล่นะครับผมนะ จะเป็นการประกอบแบบปิดตายเลยจะไม่มีอะไรจะเป็นแค่กลางโล่เฉยๆนะครับ ดูยากลำบากนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยกันนะ สีทองมันดูแบบลำบากนิดหนึ่งนะครับผมนะ หางก็ขยับได้เหมือนเดิมครับขึ้นลงแล้วก็ปรับองศา ได้นิดๆหน่อยๆเนาะเนี่ยเนี่ยครับ มันจะดูไม่ค่อยสวยเนาะ แต่ก็ดูได้ครับผมนะ นี่นะครับผมหางจะไม่มีลูกเล่นอะไรเลยนะครับผมนะธรรมดาง่ายๆนะครับ โอเคเนาะขออนุญาตเอาไว้นี่แล้วกันนะครับหางไม่มีอะไรเป็นพิเศษ นะพอติดหางแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะประมาณนี้ หางติดกันนี่ก็แทบแบบ จะติดกันแล้วครับโล่ก็แทบติดกันแล้วนะครับผม อุ้ยโทษที โอเค โอเคเดี๋ยวมาดูด้านบนไล่มาแต่ด้านบนเลยแล้วกันเนาะ โอเคหัว หัวตัวนี้ค่อนข้างจะหลวมนิดนึงนะตัวนี้ของผม ค่อนข้างจะหลวมเลย งงเหมือนกันว่าทำไมถึงหลวมจังนะ ตัวเก่าค่อนข้างจะแน่นนะตรงนี้ค่อนข้างจะหลวมนะครับ นะ ดูยากอ่ะโอเค หัวข้างขึ้นลงบิดซ้ายขวาได้นะครับผมนะ ตรงนี้ก็เอาหัวไหล่ก็ปกติครับ นี่ขึ้นลงได้เนาะ อ่าแล้วก็แขน สุดของมันก็ได้เท่านี้ครับเหมือนเจ้าตัวเหมือนเจ้าตัวของ Unicorn Mode นะครับผมนะ เนี่ยครับสุดละสุดแกนมาละนะครับผม สุดแกนมาละ ตัวนี้ผมใช้เวลาต่อแค่สองวันเองครับประเดี๋ยวเสร็จพอดีว่า ผมต่อเรื่อยๆนะครับผมนะ ผมไม่ตอบทีเดียวทีเดียวเสร็จครับเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่มีอะไรทำนะครับ โอเคนะตรงนี้สามารถขึ้นลงได้นะครับผมตรงเอว ตรงเอวจะสามารถขึ้นลงได้ แล้วก็ตรงด้านข้างก็เหมือนกันครับ ขึ้นลงได้นะครับปรับขึ้นลงได้เนาะ อันนี้ตรงแบ็คแพ็คด้านหลัง ตัวนี้ก็ไม่ได้นะครับตัวนี้เป็นตัวปิดตายเช่นเดียวกันนะครับตรง ไอพ่นด้านหลังนะครับผมนะ แล้วก็ตรงเขาเรียกว่าตรงเขาเนาะ ว่าผมปรับแสงบอกไป สุดแล้วนะ ขาค่อนข้างจะอ่อนแรงนะครับตัวนี้ Phenex ตัวนี้ นี่นะครับสุดละสุดแกนมันละมันไม่ได้ละ นะครับไม่ได้ละแล้วก็ขาก็เป็นจอยกลมๆเหมือน Unicorn Mode ขึ้นลงได้นะครับขึ้นลงได้นิดหน่อยแล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวาได้นิดหน่อยนะครับผมแค่นั้นเอง ข้างล่างไม่สามารถขยับได้นะนี่ไม่สามารถขยับได้นะครับ ประมาณนี้ครับโดยโดยรวมเป็นเป็นเป็นประมาณนี้นะ โอเคเนาะโอเคเดี๋ยวบอกข้อดีข้อเสียดีกว่านะครับผมเออผมเริ่ม มันมีอาวุธเสริมมาให้นะครับเหมือนที่ผม เหมือนที่ผมอันนี้เคยบอกไปนั่นก็คือ มันมีโล่มาให้อันหนึ่งครับ เป็นโล่ธรรมดาเลยกลาง สามารถไปติดได้นะครับผมนะ แล้วก็ปืน ปืนง่ายๆเลยนะครับผมนะผมเอาชิ้นส่วนมาประกบเลย นะครับผมนะแค่ติดแขนไปก็จบแล้วนะครับผมแค่นี้ง่ายๆเองครับผมนะ ง่ายๆเองครับโอเคเดี๋ยวบอกข้อดีข้อเสียดีกว่าข้อดีก็ ก็ลูกเล่น ลูกเล่นโอเคครับผมนะ Phenex อยู่แล้วก็สีสีทองมันดูสวยอยู่แล้วครับ นะครับผมนะสีทองมันดูสวยอยู่แล้ว ประกอบง่ายอะไรง่ายนะครับผมนะโอเคเนาะแล้วก็ข้อเสียของมันนะครับจะเจอ อยู่ที่หางนะครับหางของโล่มันจะหลุดง่ายมากนะครับผมผมบอกเลยว่าหลุดโคตรง่ายเลยนะครับระวังด้วยแล้วกันนะครับ เป็นเห็น คนในร้านเขาบอกเขาเคยบอกครับว่า หลุดง่ายเช่นเดียวกันนะ นะครับผมนะ อืมคิดก่อนนะ ประกอบประกอบง่ายอยู่แล้วชิ้นส่วนหลุดง่ายก็มีหนึ่งสองชิ้นสองสามชิ้นนะครับผมนะ อืมในราคาพันเจ็ดถือว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะก็คุ้มนะ เอาไปยืนในตระกูลพวกม้า ก็โอเคแหละ เดี๋ยวซีรีส์ม้านั้นเดี๋ยวผมต้องไปตามเก็บตัวของ เอ่อ Unicorn ที่เป็นร่างสีฟ้าเขาที่ full mode แบบมันชื่อว่าอะไรจะจำไม่ได้แล้วต้องขออภัยด้วยกันนะผมเลง เอ็ม จี หรือไม่ก็ อาร์ จี อยู่ครับเดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่าจะตัวไหนดีนะครับผมนะ ต้องรอดูก่อนนะครับผมนะโอเค ก็ไม่มีอะไรครับไม่อยากให้พูดเยอะจนเกินไปนะครับผมนะ ก็อย่างผมบอกไปว่าถ้า ไอจุดรอยแผลต่างๆครับ ให้แนะนำให้ซื้อ marking อันนี้นะ สีทองนะครับสีทอง ใครที่ยังไม่มีลองไปหาซื้อดูได้ครับตามพวกร้านขายกันทาอะไรนั่นน่าจะมีนะครับผมนะเป็น marking สีทองนะครับผมนะ แต้มแผลของเอ่อ Unicorn Phenex ได้นะครับแต้มมันมันไม่เชิงว่าเหมือนมันไม่เชิงว่าเหมือนครับแต่ว่ามันพอกบสีทองได้นะครับเรา ก็ลองไปซื้อไปแต้มๆดูได้นะครับผมนะ โอเคเนาะประมาณนี้ประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วหมดแล้ว ครับก็เดี๋ยวรอดูตัวต่อไปกันว่าเป็นตัวอะไรแต่คิดว่าผมเคยบอกแล้วแหละว่าเป็นนานาทีใช่ไหมมันชื่อว่านานาทีป่ะผมแน่ใจว่าออกเสียงถูกไหมนะ ยังไงเดี๋ยวคลิปนะคลิปตอนเริ่มต้นเดี๋ยวผมไปหา search YouTube ก่อน ว่าอัดว่ามันออกเสียงว่าอะไรนะครับผมนะ โอเคครับผมเดี๋ยวก็ช่วงท้ายเป็น action ท่าสองท่านะครับผมนะที่ผม เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปถ่ายนะครับผมนะโอเคครับผมก็พูดคลิปนี้ถ้าผมพูดผิดประการใดผมต้องขออภัยนะที่นี้ด้วยแล้วกันอาจจะมีเสียงแทรกหรือภาพไม่ชัดบ้างต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับพอดีว่าตัวสีทองนั้น ค่อนข้างจะควบคุมแสงลำบากนะครับผมนะ โอเคเนาะ โอเคโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย มีความสุขมากๆนะครับไปสุขภาพด้วยแล้วกันเด้อบ๊ายบายเด้อ